ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ตรวจเยี่ยมการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร หลักสูตรผู้นำนักศึกษาวิชาทหาร ศูนย์ฝึกโรงเรียนปากคาดพิทยาคมจังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารจังหวัดบึงกาฬ โรงเรียนปากคาดพิทยาคม อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬพลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เดินทางตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนปากคาด โดยมีนายอดุลย์ พรหมวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนปากคาดพิทยาคมและคณะครูฝึกให้การต้อนรับ และตรวจเยี่ยมการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร สำหรับการฝึกหลักสูตรผู้นำนักศึกษาวิชาทหารในครั้งนี้มีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่งถึงสาม เข้ารับการฝึกจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นาย ห่วงการฝึกระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพเป็นแนวทางเดียวกัน เพื่อเสริมสร้างความรู้และประสบการณ์ความเป็นผู้นำให้กับนักศึกษาวิชาทหาร เตรียมความพร้อมที่จะรับใช้ประเทศชาติในฐานะกำลังสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพต่อไป ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน